สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องปอนด์บ้าน YouTube ครับพบกับท่านผู้ชมวันนี้ 25 มิถุนายน 2567 18:45 น.นะครับ แจ้งข่าวดีพี่น้องอสมทั่วประเทศครับพี่น้องอสมได้รับประกันอุบัติเหตุกลุ่มฟรีครับ รายละเอียดของข่าวครับ บริษัท SCP Protect บริษัท เกี่ยวกับประกันภัย ในเครือธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ ได้มอบประกันอุบัติเหตุกลุ่มฟรีให้กับบุคลากรทางการแพทย์ และสาธารณสุขและอสมทุกคนทั่วประเทศ โดยเมื่อวันที่ 25 มิถุนายน 2567 ก็คือวันนี้นะครับ ที่กระทรวงสาธารณสุข นายสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขรับมอบประกันอุบัติเหตุจาก SCB Protect นะครับ ให้บุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขและอสมทุกคนทั่วประเทศซึ่งจะเริ่มคุ้มครอง วันที่ 1 กรกฎาคม 2567 นี้ นะครับโดยจะคุ้มครอง พี่น้องอสมและบุคลากรกระทรวงสาธารณสุข ฟรีนะครับทุกคน ฟรี 3 เดือนนะครับอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยเพิ่มหลักประกัน ในชีวิตและการทำงานนะครับก็เป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องอสม ฟรีประกันอุบัติเหตุนะครับซึ่ง พี่น้องอสมจะได้รับผลประโยชน์ความคุ้มครองประกันอุบัติเหตุกลุ่ม 3 กรณีได้แก่ 1. การเสียชีวิตทุกกรณี จำนวนเงินเอาประกันภัย 1,000 บาทนะครับ 2. การเสียชีวิต หรือหากไม่เสียชีวิตแต่มีการสูญเสียอวัยวะ ตา หรือทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิงจากอุบัติเหตุหรือถูก ฆาตกรรมลอบทำร้ายร่างกายและหรืออุบัติเหตุขณะขับขี่ หรือโดยสารรถจักรยานยนต์ จำนวนเอาประกันภัย 50,000 บาทครับ กรณีที่ 3 ครับความคุ้มครองนะครับ จากประกันภัยกลุ่ม การเสียชีวิตนะครับ หรือหากไม่เสียชีวิตแต่มีการสูญเสียอวัยวะ สายตาหรือทุพพลภาพ ถาวรสิ้นเชิงจากอุบัติเหตุ สาธารณะ อันนี้จำนวนเงินเอาประกันภัย 100,000 บาท โดยมีระยะเวลาคุ้มครอง 3 เดือน มีผลบังคับตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม 2567 เป็นต้นไป ก็คือบริษัท SCB Protect นะครับบริษัทในเครือ ธนาคารไทยพาณิชย์ เขาก็ คุ้มครอง อุบัติเหตุกลุ่มให้กับบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขและอสม.ทุกคนทั่วประเทศนะครับคุ้มครอง3กรณีเริ่ม1กรกฎาคม2567ก็คือ เสียชีวิตทุกกรณีไม่เกี่ยวกับอุบัติเหตุก็ได้ อันนี้จะได้ 1,000 บาทนะครับ แต่ถ้ากรณีเสียชีวิตจากรถจักรยานยนต์อุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ 50,000 บาทนะครับแต่หากไม่ได้เสียชีวิตนะครับ แต่ จากอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์นะครับหากไม่เสียชีวิตแต่ว่ามีการสูญเสียอวัยวะสายตาหรือทุพพลภาพ ถาวรสิ้นเชิงจากอุบัติเหตุ รถจักรยานยนต์นะครับ หรือการถูกฆาตกรรมลอบทำร้ายร่างกายและหรืออุบัติเหตุขณะ ขับขี่ หรือโดยสารรถจักรยานยนต์อันนี้ ประกันภัยจ่าย 50,000 บาทนะครับ ต่อไปกรณีที่3ประกันภัยจ่าย 100,000 บาทกรณีเสียชีวิตจาก อุบัติเหตุสาธารณะนะครับ หรือถ้าไม่ได้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุสาธารณะแต่เป็น เหตุมาจากอุบัติเหตุสาธารณะ กรณี ไม่ได้เสียชีวิตแต่มีการสูญเสียอวัยวะสายตาหรือทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิงจากอุบัติเหตุสาธารณะก็คุ้มครองสูงสุด 100,000 บาทนะครับเริ่มคุ้มครอง1กรกฎาคม2567เป็นต้นไป นะครับคุ้มครองฟรีเป็นเวลา3เดือนก็เป็นข่าวดีมาแจ้งพี่น้องอสม.วันนี้ครับ25มิถุนายน2567ครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ